Leela ME สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ การบินไทย
โมงถึงเก้าโมงใครมา
อ๋อหกโมงถึงเก้าโมง
flight เช้าสดชื่นแบบนี้โอ้โหอย่างเท่
ไฟเช้าไฟเช้าได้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 หมับได้หมับนี้
ปาต้องโกด้วยนะแล้วเปิดเพลงน่ารักมาก
อืม
เข้ามานี่ก็จะมีหลายเคาน์เตอร์ทีเดียวนะฮะมีหลาย shelf ใส่เต็มไปหมด
โอ้โหพี่เอ๋เดี๋ยวนี้การบินไทยก็เป็นนี่อันนี้อันนี้เป็นเมนูใหม่พิเศษนะอันอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ใหม่พิเศษนะอันนี้มามาพร้อมกับโควิดเจอเคาน์เตอร์
ครับ เราชอบแซวเขาว่าปาท่องโก๋กู้ชาติเป็น
ใช่ใช่พี่เอ๋ชอบพูด
เป็นปาท่องโก๋ที่ทำให้การบินไทยเจริญรุ่งเรือง
อ่ะ
เพราะหลังจากปาท่องโก๋เนี่ยมาเท่มากคือนี่ นี่เลยถ้ามา flight เช้าหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า
ถูก
พุธพฤหัสศุกร์สามวันเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็จะมีอาหารเช้าแบบนี้น่ารักมากมีกาแฟชักด้วยกาแฟโบราณปาท่องโก๋อย่างที่คุณนิรุตแนะนำแล้วก็นี่เจ้าขนมครกแบบนี้นะครับ
คือ
แล้วเปิดเพลงน่ารักมากเหมือนมาเดินตลาดเช้าอ่ะ
คือคือ คือคือมาปุ๊บก็เห็นปั๊บอะเพราะว่าเราต้องมาเคาน์เตอร์
โอ้ ครับ
มามามาตรวจพาสปอร์ตตรวจ
ครับ
ตรวจบัตรที่นั่งเสร็จ
มาแล้วก็ มาแล้วก็ชิมเลย
เราก็จะเห็นเลยอยู่ฝั่งขวามือ แต่ต้องเป็นวันศุกร์จะเป็นทุกวันศุกร์
เป็นปาท่องโก๋ปาท่องโก๋สมัยใหม่อ่ะ
แต่นี่เป็นลอยกระทงพิเศษ เป็นเมนูใหม่
อืมแป้งเนียนๆแป้งแบบเบเกอรี่อร่อยๆคุณผู้ชมแบบบูติกหน่อย
เป็นเมนูใหม่ ใช่ ใช่และนี่มาเลยแบบแบบนั้นเลยคอกาแฟเลย
อือหือ
แม่มันต้องคนอย่างนี้เนี่ยเนี่ยนมมันอยู่ที่ก้น
โอ้โห
นี่นี่นมมันอยู่ที่ก้น
เวลาทานต้องคีบอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ถูก
ทำไมไม่เข้าใจคุณผู้ชม
เพราะงั้นเดี๋ยวมันทิ่มตาบอดถ้าไม่ขี้เนี่ยดื่มไม่ดู
นี่นี่นี่ต้องทานแบบผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่ทานนำนะ
อืม โหชาก็ดีมากเลยนะ
อือหือ
แก่แฮดเลย
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
แต่รสชาติ
โอ้โห
เข้มข้น
โอ้โหรสชาติชาจริงๆพี่เอาอะไรมาจ๊ะอ๋อไข่ลวกขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
อันนี้อันนี้สั่งสั่งสั่งพี่เขาได้เลยนะครับถ้าใครติดไข่ลวกหรือไข่ต้มมันก็ทำมาให้ใหม่ๆเลย
ดดูแลดีมากไม่ไม่ไม่ไปแล้วได้ไหมนั่งอยู่นี่แหละไม่ไปแล้วเครื่องบินไม่ขึ้นแล้ว
ขอบคุณครับ
อยู่กับพี่เขาดีกว่า เขาเราเข้ามาวันนี้เจออาหารหลากหลายมากนะครับทั้ง ทั้งแบบอาหารเช้าแบบไทยครัวฝรั่ง
ไทยดั้งเดิม
อาไทยคนไทยทั้งเดิมเข้ามามีครัวฝรั่งนะครับครบเลยนะฮะมีไส้กรอกแฮมครบเลยขนมปังเบเกอรี่งานนะฮะเข้ามาเจอความหลากหลายของเคาน์เตอร์หลายอย่างที่ดีที่วางต้อนรับเราอยู่นะฮะ
ครัวจีนก็มี ของที่อะไรเนี่ย ใช่
เต็มไปหมดอ๋อมีตั้งแต่เครื่องดื่มโอ้ station ไข่น่ารักมากนะฮะขนมจีบซาลาเปาชีสข้าวผัดข้าวต้มอาหารข้าวต้มเอ่อจับฉ่ายแห้งนะคะโป๊ผัดไข่โอ้มีทุกอย่างเลยคุณผู้ชมเขาเรียกกระปี้กระเป๋ามากจนไม่อยากขึ้นเครื่องบินแล้วอยากอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมครับ
บนเครื่องก็มี
เอาเหรอมีเหมือนกันเหรอ
บนเครื่องก็เดี๋ยวนี้เขาสู้ได้หมดแล้วแล้วทำไมเราจะไม่ใช้สายการบินแห่งชาติเราในการเดินทางดูเขาให้ของเราสิเนี่ย
นี่ เราดื่มอะไรก่อนดีอันนี้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมฮะ
น้ำมะเขือเทศก่อน
ครับ
อ่า
อ่า
น้ำมะเขือเทศเป่ง
Have a nice flight ครับ
อ่าไปด้วยกันไปด้วยกัน ขอบคุณมาก ครับขอบขอบคุณมากที่ให้ไปด้วยครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับครับ เราไปกับ Dreamliner Boeing เจ็ดแปดเจ็ดครับ รบกวนด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม ทางนี้นะครับ ครับนี้เราจะบินไปที่เฉิงตูกันด้วย Boeing เจ็ดแปดเจ็ด ขีดแปด Dreamliner ครับ เจ็ดแปดเจ็ดขีดแปด นี่มีทั้งหมดรู้สึกจะมีประมาณหกลำ นะครับคุณผู้ชมครับห้องโดยสารกว้างขวางด้วยคอนเซปต์ที่ว่า Dream to Experience นี่คือ Boeing เขาทำคอนเซปต์นี้เลย Experience ที่ดีคือการบินถึงปลายทางแล้วสดชื่นปรับแอร์ได้สดชื่นมากหน้าต่างกว้างขวางอย่างที่เรียนคุณผู้ชมครับการปรับแสงนะฮะรายละเอียดการบินที่นิ่มนวลนะครับไปถึงแล้วก็มีความสดชื่นสะดวกสบายมากตาไม่แห้งด้วยนี่คือ Dreamliner นะครับเขาพัฒนาตลอดเวลามีการอัปเดตซอฟต์แวร์ในเรื่องของเครื่องอยู่ตลอดเวลาทำให้ตัว
อืม
Dreamliner นี่ค่อนข้างจะทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเราบินถึงจุดหมายปลายทางได้โดยที่สะดวกสบายมากครับเงียบสนิทเลยนี่แล้ววันนี้เรามาดูกันว่าการบินไทยเสิร์ฟอะไรบนเครื่อง
ต้องอร่อยแน่ๆไม่เคยพลาดเลยเจ็ดแปดเจ็ด
แน่ๆเลย นะครับ
เจ็ดแปดแปดเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นกระทัดรัดหน่อย
ครับ อ่า
ถ้าเป็นเจ็ดแปดเก้าเนี่ยจะยาว
จะยาวกว่านี้ใช่
โอ้โหยาวไปเลย
เราสนิทกันมาก
อืม
เราสนิทกันมากกับ Dreamliner ไปไหนเราไปกับ Dreamliner
อืม แต่แต่ผมกลับชอบชอบตัวนี้
นี่คุณนิรุตช่ำช่ำชองมากนั่ง Dreamliner ปรึกษาคุณนิรุตได้นะตรงไหนเป็นยังไง ตรงไหนแสงดีตรงไหนเงียบตรงไหนอะไรคุณนิรุตจะชำนาญมากนะฮะ
แล้วก็สมมติมาสองคนเนี่ยได้นั่งอยู่
นี่นี่นี่เริ่มมี trick ด้วย
ไม่ได้นั่งกันแต่ถ้าเจ็ดแปดเก้ามันจะเดี่ยวหมดเลย
แล้วก็ economy ก็สะดวกสบายมากนะครับ
สบาย
เจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวไปดู
economy สะดวกสบายมากคุณผู้ชมนั่งได้ค่อนข้างหูยาวถึงนู่นเลยแล้วก็สะดวกสบายมากนะครับ
โอ้ใช่
แล้วก็นั่งแล้วถึงไม่เพลียอันนี้ผมชอบมากคุณผู้ชมนะฮะถ้าการบินไทยเสิร์ฟด้วย เจ็ดแปดเจ็ดขีดแปดเมื่อไหร่คุณผู้ชมจองได้เลยเพราะว่าเวลานั่งไปเขาปรับปรับเรื่องความดันอากาศปรับเรื่องความชื้นเรานั่งไปแล้วคอไม่แห้งนะครับจมูกเนี่ยไม่แห้งบางทีชาร์จไฟนะฮะรายละเอียดครบหนังครบ
เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปลองไปเยี่ยมเอ่อ economy ดูบ้างเชิญครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
บี เอส ซี Expert White มี Hydro White Technology Plus อุดมด้วยวิตามิน ซี ห้า เท่า ผิวแลดูกระจ่างใสใน สาม วัน ลงลึกถึงต้นตอของปัญหาผิวหมองคล้ำ บี เอส ซี ตัวจริง สวยจริง
ที่นี่ทุกอย่างดูเรียบง่าย แต่ยิ่งมองยิ่งมีอะไรให้น่าค้นหา
มานะอย่าลืมเลย
โทโฮคุภูมิภาคที่ผู้คนใช้ชีวิตในจังหวะของตัวเอง อาหารญี่ปุ่นสไตล์โทโฮคุไม่ต้องอธิบาย เพราะรสชาติอธิบายทุกอย่างแล้ว ให้ Image Holiday ออกแบบเส้นทางในแบบกรุ๊ปส่วนตัว เริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก หก แปด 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วคุณจะรักเรา
บี เอส ซี Expert White มี Hydro White Technology Plus อุดมด้วยวิตามิน ซี ห้า เท่า ผิวแลดูกระจ่างใสใน สาม วัน ลงลึกถึงต้นตอของปัญหาผิวหมองคล้ำ บี เอส ซี ตัวจริง สวยจริง
The Destination วันอาทิตย์นี้จะชวนไปเที่ยวจังหวัดตรัง พร้อมภารกิจตามหาน้องพยูน
เมนูที่ขึ้นมาอยู่ในใจของทุกคนนั่นก็คือหมูย่างเมืองตรังนั่นเอง รสชาติเข้มข้นมาก
จุดหาดสะพานหินค่ะ ก็คือพระอาทิตย์จะตกตรงร่องพอดีเลย ก็ถ่ายรูปสวยมากใช่
แล้ววันนี้นี่เรามีโอกาสที่จะเจอน้องพยูนได้สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
พี่ฉัดว่าน่าจะประมาณเอาเอาห้าสิบห้าสิบก่อน
ภารกิจจะสำเร็จไหม และจะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง ติดตามได้บ่ายสองโมงครึ่งทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ
Leela ME
สนับสนุนโดย True ห้า จี Happiness Express สัญญาณความสุขเร็วแรงทั่วไทย
Elite Holiday
เหลือแค่สิบเจ็ดรถเนี่ยคือไซส์สามสิบเก้าที่นั่งนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ตัดให้แค่เหลือสิบเจ็ดที่นั่งคือกลายเป็นเบาะ วี ไอ พี
ที่จริงแล้วสิบห้าคนเองนะ
เอาลิงสองอ่ะ
สองคนขับกับไกด์ไม่อยู่
อ๋อใช่ <laughs> คุณนิรุตเลือกนั่งได้เลยครับข้างละหนึ่งเบาะใหญ่นะเริ่มเทิมเลย
ใหญ่มาก
นี่การท่องเที่ยวที่จีนนี่เดี๋ยวนี้พัฒนามากนะครับระบบการสะเทือนของรถเบาะนะครับคนขับนะครับระบบความปลอดภัยที่ต้องคาดเข็มขัดเท่านั้นนะฮะถ้าไม่คาดเนี่ยมันร้องตลอดเวลา
ครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเฉินตู
ครับ
เมืองเฉินตูเขาบอกรถประเภทนี้แบบที่ดัดแปลงแบบนี้มีแค่สองคันเท่านั้นเอง
ใช่บริษัทเราจองไว้เรียบร้อยคุณผู้ชมมา
จองไว้เรียบร้อย
จองล่วงหน้ารับรองว่าได้นั่งเที่ยวด้วยรถแบบนี้นะฮะขนาดก็กระทัดรัดนะฮะไม่ได้ไม่ได้ยาวมากขนาดอุ้ยอ้ายขนาดนั้นนะครับแล้วก็แล้วก็กว้างขวาง
ไม่ใช่เออดี
สมบูรณ์เต็มที่เลย บรรยากาศดีมากเราอยู่ที่กลางเมืองคุณผู้ชมฮะ
เมืองอะไร
เมืองอะไรครับตูเจียงเยี่ยนคุณผู้ชมฮะเราบินมาลงที่
เราอยู่ที่เฉินตู
ถูกต้องเก่งมากอย่างนี้ไม่หลงแน่นอนนี่คือสองทุ่มครึ่งคุณผู้ชมฮะตรงนี้
น้ำตาสีฟ้า
โอ้โหอย่างสวยเลยเป็นสะพานนะตรงนี้เรียกสะพานสะพาน หนานเฉียวออกเสียงประมาณนี้หนานแปลว่าพระ
หนานแปลว่าหนาแล้วเฉียวแปลว่าเชี่ยว
เฉียวว่าสะพานหนาน
ผิดหมดเลยอย่าเชื่อผม
หนานนี่แปลว่าใต้นะฮะ
อ๋อสะพานใต้
เป็นสะพานทางทิศใต้คุณผู้ชมฮะตรงนี้เป็นสะพานทางทิศใต้เป็น South Gate
อ๋อ ผมแปล ว่าใต้สะพาน
South Bridge คุณผู้ชมฮะ
เพราะใต้สะพานมีน้ำไหลออกมา
คุณผู้ชมเล่าคุณผู้ชมฟังว่าเมืองนี้ในยุคสองร้อยกว่าปีก่อนคริสตกาลนะฮะสองร้อยห้าสิบหกปีก่อนคริสตกาลโดยประมาณมีวิวัฒนาการเรื่องชลประทานที่เก่งกาจมากนะครับทางเจ้าเมืองส่งบุคสุภาพบุรุษท่านหนึ่งมากับลูกชายมามาแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะฮะแบ่งน้ำเป็นสองส่วนนะฮะชุดแรกอุปกรณ์แรกก็เรียกปากปลาแบ่งเข้าเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งไหลเข้ามาทำเกษตรกรรมนะฮะเอาส่วนที่ใสส่วนที่ดีไหลเกษตรกรรมส่วนที่ไม่ดีตะกอนไหลทิ้งออกมาข้างนอกเขาเรียก
อืม
outer river ฮะ
Outer Ring
inner เขาก็ไหลเข้ามาทำเรื่องชลประทานกันไปส่วนการจัดการน้ำก็คือส่วนของการหมุนเหวี่ยงเจ้าโคลนตมออกไปในส่วนข้างนอกไม่เอาโคลนตมเข้ามาในส่วนชลประทานเพราะมันจะทำให้เกิดการตื้นเขินนี่คือส่วนที่สองที่เขาทำเป็น
อ่าฮะ อืม
automatic ธรรมชาติหมดเลยนะคุณผู้ชมมีการวางให้มันตื้นให้มันลึกให้มันเหวี่ยงให้มันหมุนนี่คือวิธีการจัดการหมดเลยส่วนที่สามคือการขุดเจาะสร้างอุโมงค์คือเจาะหินเผาหินเอาน้ำราดเคาะเคาะเคาะ
ให้แตกให้แตกให้แตก
ทะลุทะลุไปเรื่อยแล้วก็พาเจ้าน้ำนี่เข้าไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงประชาชน
อ๋อกลายเป็นร่องน้ำเป็นอุโมงค์น้ำ
ครับและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของน้ำที่เขาแบ่งแล้วก็ไหลมาแบบนี้
แรงมากครับพี่เอ๋
คุณผู้ชมนอกจากจะมาดูสะพานสวยๆตรงนั้นแล้วคนจีนเก่งมาก
โอ้ เก่งยังไงครับ
เอาไฟสี เขียวคุณผู้ชมถ้ามองในมองด้วยตาเปล่าอย่างเราสองคนเนี่ยคุณผู้ชมหรือพี่พี่ตากล้องเป็นสีเขียวนะฮะนะครับแต่พอกระทบน้ำนะครับแล้วก็เจอกับความชื้นสัมผัสที่เมืองนี้มีความชื้นถึง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความชื้นสัมผัสนะฮะจะทำให้การหักเหของแสงโดนกับแสงสีเขียวจะกระทบเลนส์ของเราเนี่ยเลนส์กล้องคุณผู้ชมฮะจะกลายเป็นสีฟ้า
อื
คุณผู้ชมกำลังเห็นแสงสีฟ้าอยู่แต่เราจริงๆเราเห็นแสงสีเขียวนะครับ
ม อันนี้คือ คือแสงกลาง
แสงกลางให้นี่นี่หลักการคล้ายๆที่เราดูแสงเหนือที่ต้องดูผ่านกล้อง
อ่า กล้องใช่
คุณผู้ชมนี่หลักการหักเหของแสงคล้ายๆกัน
อ่า
นี่คือความเก่งกาจของคนจีนนอกจากจะโชว์เรื่องการชลประทานในยุคก่อนคริสตกาลแล้วนะยังมีเรื่องการจัดไฟเพื่อให้มีแสงสวยงามพานักท่องเที่ยวรอบๆนี่โอ้โหคุณผู้ชมนี่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเดินไปเดินมากันเนี่ย
อืม พี่เอ๋อยากจะถามอันหนึ่งเป็นความรู้นิดนึงว่า
ครับ ครับ
ระบบที่เขาจัดการกับน้ำเมื่อ
ครับ
สองร้อยห้าสิบปีสามร้อย สามร้อยปีก่อน
คริสตกาล
คริสตกาลเนี่ย ทำไมมันยังอยู่ต่อมาถึงปัจจุบันนี้
เพราะว่าหลังจากที่หลายเขาเรียกหลายราชวงศ์เนี่ยมาปกครองต่อกันมาเรื่อยๆเนี่ยเขาไม่ได้ทอดทิ้งแม่บทชลประทานนี้เลยเขาเอาเป็นแม่บทแล้วเขาก็ขุดลอกทำต่อไปเรื่อยๆนี่คือคือเรื่องของการความฉลาดเฉลียวในการจัดการชลประทานในยุคสองร้อยกว่าปีก่อนคริสตกาลครับ
แล้วก็เลยทำให้ประเทศเขาหรือว่าเมืองเขาตรงนี้ไม่มีน้ำท่วมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานี่คือเมืองตูเจียงเยี่ยน
มณฑล
มณฑลเสฉวน
เดินเที่ยวกันฮะเชิญฮะ
เชิญครับ สวยจังเลยครับน้ำปลาสีฟ้า
นี่เมืองนี้เป็นมณฑลแห่งแพนด้า
ไหนอะแพนด้าอยู่ไหนอะนั่นน่ะเหรอ
นี่ไง ใช่นอนน้องแพนด้านอนเซลฟี่ตัวเองอยู่ฮะน่ารักมากแล้วรอบๆนี้ก็เป็นร้านค้านะครับนั่งทานดื่มกาแฟ
โอ้โห อ๋อ
ทานขนมเล่นได้นะครับแล้วก็ทำ
อ่า
ยกพื้นขึ้นมาให้เราเซลฟี่กับน้องด้านล่างมีขนมนมเนยถ่ายรูปตัวนี้มีชีวิตชีวามากครับเป็นแหล่งวัยรุ่นเลยล่ะวัยรุ่นอย่างเราสองคนเนี่ย
มีร้าน แล้วถัดไปเป็นแม่น้ำ
ใช่ติดกันไปแม่น้ำแล้วเราก็นอนโรงแรมแถวนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวไปเดินดูวิวกันดีกว่าเชิญครับอย่าลืมมาซื้อแพนด้าเปลี่ยนหน้าเนาะ นะนี่อาหารสุดฮิตที่นี่เลยสาลี่ตุ๋นนะฮะทานเป็นของหวานนะ
อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะพี่พี่เกียง
要一个那个陈皮的
นี่มาแล้วนี่คือลูกสาลี่นะครับที่เขาตุ๋นแล้วนี่เลยดูเห็ดหูหนูขาวนะครับเอาละเอาพุทราอยู่ไหนล่ะอันนี้พุทราแบบนี้นะฮะ อยู่ในนี้ครบเลยอันนี้เวลาอากาศชื้นๆแบบเนี้ย
ไม่เหมือนกัน
ของคุณรุ้จะมีเปลือกส้มด้วย
ใช่ผม
ลอยๆอยู่
เปลือกส้มเกากี้
โอ้แล้วมีเกากี้ด้วย
มีมี
นี่นี่
มีเกากี้มี
ชิมได้ไหม
พุทรา
เนี่ยจะหวานอ่อนๆ รสชาติจะหวานอ่อนๆหวานเบาๆมากนะครับพุทรา
มีน้ำตาลปี๊บไหมน้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลปี๊บเหรอหวานไปอันนี้กำลังดีแล้ว
เนี่ยไปหน่อยอ่ะ
เนี่ยกำลังดีชิมของผมไหม
ขอน้ำตาลโตนดหน่อยเถอะ ตาลทรายแดงก็ได้
เขาจะหวานอ่อนๆนะครับ
ขอน้ำอ้อยหน่อยน้ำอ้อยเมืองจันทร์ในที่หนองหนองบัว
ได้นะน้องบัวหนองบัว
หนองบัว
เนี่ย
น้ำอ้อยเขาเปิดหีบยังไม่รู้ตอนนี้
ยังมาทานก็ทานเป็นยานะครับทานเป็นยาแต่เป็นขนมหวานที่แบบ
เขาหวานกันนี่นะ
รสรสชาติประมาณนี้ ถ้าจะทานหวานกว่านี้
ต้องไปเยาวราช
ใช่ที่นี่ก็จะมีแค่นี้ต้องเรียนแบบนี้ก่อนทำใจกับการรับประทานที่หวานประมาณหวานหวานน้อยมากอะหวานเหมือนน้ำตาล
จ่ายตังค์กันแล้วใช่ไหม
จ่ายแล้ว แล้วมาเที่ยวนะฮะอยากจะเดินทานอะไรร้อนๆแล้วก็รู้สึกดีกับสุขภาพไม่หวานมากนี่เลย อร่อย
ผมอยากได้หวานหน่อย
<laughs> คุณผู้ชมช่วยห้ามหน่อยผมไม่เอาหวานแบบนี้นั่นมันแบบขนมหวานแล้ววันนี้มันเป็นแบบทานอร่อยอร่อยเชงเชง
เชงเชง
นี่ส้มของมณฑลนี้หน้านี้เย็นเจี๊ยบเลยชมรมสบานชน <laughs> ไปไหนกับนักแสดงเลยก็ดูไม่ออกอ่ะหวานก็ไม่รู้เปรี้ยวก็ไม่รู้
เปรี้ยวอมจืด เปรี้ยวอมจืด เข้าใจที่ผมพูดไหมครับ
อืม
เปรี้ยวอมจืดธรรมดาเรียกเปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวอมจืดน้ำเยอะ
ทุกผู้ชมลอง เปรี้ยวอมจืด
คุณผู้ชมนี่เขาเรียกท็อฟฟี่หนังวัวแต่ไม่ใช่หนังวัวจริงนะมันเป็นแบบเหนียวเหนียว นี่เราซื้อขนมกัน ร้านนี้เป็นร้านรวมขนมเลยไอ้นี่นี่กรอบเค็มกรอบเค็มกรอบหวานกรอบหวานกรอบหวานอันนี้ไม่เอานี่ไม่เอา ไม่เอาบ้านเรามีบ้านเรามีมีหลายอย่างมากนี่ได้มาสามแล้ว
นี่อะไร
เมื่อกี้เราไปทานมาขนมหวานเอาที่นี่อันนี้สนุกใหญ่เลยคุณผู้ชมดู
งางา
ดูดิดูดิฮัลโหลฮัลโหล กินหมดแล้วเนี่ย
บี เอส ซี Expert White มี Hydro White Technology Plus อุดมด้วยวิตามิน ซี ห้า เท่า ผิวแลดูกระจ่างใสใน สาม วัน ลงลึกถึงต้นตอของปัญหาผิวหมองคล้ำ บี เอส ซี ตัวจริง สวยจริง บี เอส ซี Expert White มี Hydro White Technology Plus อุดมด้วยวิตามิน ซี ห้า เท่า ผิวแลดูกระจ่างใสใน สาม วัน ลงลึกถึงต้นตอของปัญหาผิวหมองคล้ำ บี เอส ซี ตัวจริง สวยจริง
True เปิดตัวยิ่งใหญ่ True Alpha Hub สยามซอยสามด้วยคอนเซปต์ Phenomenon Alpha Ready
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่สยามสแควร์นะครับ แหล่งอารยธรรมของคนรุ่นใหม่ และวันนี้สยามจะไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เพราะว่า True Shop ของเราและ True Alpha Hub จะมาเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ของ Gen Z แล้วก็ Gen Alpha ครับ
เติมเต็มความยิ่งใหญ่ด้วยศิลปินดารานักแสดง ทัพนักกีฬาซีเกมส์และเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ให้พื้นที่นี้เป็นมากกว่าโลกดิจิทัล แต่คือ Alpha Hub ที่เป็นศูนย์กลางให้ทุกคนเติบโตไปพร้อมกัน มาเติมพลังให้เจเนอเรชันของคุณที่ True Alpha Hub สยามซอยสาม
Leela ME สนับสนุนโดย Image Holiday Black and White ร้านที่คุณเอ๋อยากให้ลองมาชิม
เราอยู่ที่เมืองจีนคุณผู้ชมครับ อาหารหมุนหมุนเงี้ยโต๊ะหมุนอัตโนมัตินะ เสฉวนเป็นเจ้าของอาหารหนึ่งในแปดอาหารจีนที่โด่งดังไปทั่วโลกที่มีเอกลักษณ์คือเผ็ด
สวน
ร้อน แล้วก็ชา นี่ตรงหน้าผมนี่คือเจ้าปลาต้มผักกาดดองนี่
อืม
แล้วก็ไก่ที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยเป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองคุณผู้ชมดูโอ้โห
ต้มไก่
แล้วนี่เจ้าน้องไก่
ไก่ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วนะฮะนี่
นี่
ปลาเฉียวเหอเต้าซี่พริกหยวกอาหารทะเลนี่ก็เป็นเครื่องที่ประดับบอกถึงความสำคัญของแขกผู้มาเยือน
ฐานะ
อันนี้ดิคุณผู้ชมอันนี้ที่เด็ดที่โดนห่มไว้ด้วยต้นหอมต้นกุยช่ายนี่ข้างในเป็นเนื้อวัวคุณผู้ชมนะนี่คือ
อ๋อ น้องที่อยู่บนดวงจันทร์น่ะ
น้องแรบบิทคุณผู้ชมครับแรบบิทผัดซอสสมุนไพรพูดถึงหมูตรงนี้ก็ยังมีแกงจืดหมูสับที่ดูหน้าตาธรรมดามากแต่มีเห็ด
เห็ดป่า
เมืองนี้เป็นเมืองที่มีความชื้นสัมผัสถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับการปลูกเห็ดมากคุณผู้ชมครับแล้วก็เครื่องบอกความมั่งคั่งอีกอย่างหนึ่งนี่น้องปูเป็นการโชว์รสชาติกับซอสพริกเหลืองนี่คือเสฉวนบนโต๊ะเรานะครับเราจะเริ่มที่อะไรก่อนงงไปหมดแล้ว
ผม ผมจะเริ่มที่เกี๊ยว
โอ้ใช่โอ้มีเกี๊ยวอีกคุณนี่รู้นี่เป็นคนละเอียดจริงๆโอ้โห
นี่ไง พอโถนี่มันต้องเริ่มที่เกี๊ยวก่อนเพราะว่าเกี๊ยวนี่มันพิสดารมากแปลกมากเกิดมาไม่เคยเห็น
เกี๊ยวเนี่ย ครับ แป้ง มาเลยคุณผู้ชม
อากาศมันเย็นมันเลยแข็ง
มาเกี๊ยวโลตะบานคำแรกของเรา
มา
อืมไส้นุ่มเค็มใส่กุ้ยช่ายมา
อืม ใส่ใส่กุ้ยช่าย
รสชาติจัดจ้านเข้มข้นน้ำซุปล้างคอหน่อยหนึ่งคำ
อืม เพราะทุกอย่างมันอยู่ในน้ำแล้วพี่เอ๋บอกผมอ๋อ
นิดเดียวนะฮะนิดเดียวจริงๆเพราะเดี๋ยวคนนี้รู้จะอิ่ม
อ๋อนี่เดี๋ยวแค่นั้นก็พอละ อืม
โอ้โหยกเป็นจอมยุทธเลย
น้ำซุปอร่อยมากๆครับ ธรรมชาติมากๆเลย
น้องปลาตัวเล็กนะครับมีหนวดสามหนวดคุณผู้ชม
ตัวเล็ก ขนาดต้มอยู่ในพริกแดงๆแล้วเนื้อก็ยังไม่เปลี่ยนสีก็เป็นสีเหลือง
นี่ไซส์นี้คุณผู้ชมดู
เนื้อก็เป็นสีเหลืองขมิ้นนะ
ครับ โอ้โห โอ้หยุดไม่ได้เลยเมื่อกี้รับหยุดไม่ได้เลยคุณผู้ชม
หยุดไม่ได้จริงอร่อยจริง อร่อยจริง
นี่เป็นปลาที่เรานิยมสั่งให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกับเรารับประทานคุณผู้ชมฮะถ้ามีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็มาทานจะสั่งปลาแบบนี้ให้ทานคุณผู้ชมอร่อยเลย
อร่อยฮะ
ฮะ อันนี้เป็นปลาเหมือนกันอยู่ในหมวดปลาแต่นี่จะเป็นปลาที่ต้มผักกาดดองผักกาดเปรี้ยวนะครับหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในน้ำมันพริกเหลืองที่แบบดุเดือดเลือดพล่านเลยหนึ่งคำไหมฮะ
คุ้นเคย อันนี้คุ้นเคย งั้นพี่เอ๋ลองก่อนดิ
เปรี้ยวสดเด้งอร่อยมากอันนี้มันเป็นต้มยำแบบฉบับจีนคุณผู้ชมหมดหม้อทุกทีบอกเลย
อืม หลายครั้งที่เรามาจีนเราเจอเขาเราคุ้นเคยอร่อยจริงอันนี้
อือหือ จิ้มจิ้มหน่อยไหมฮะวางวางไว้ข้างๆ
ได้
นี่ไงคุณผู้ชมดู
อืม
เขาทำไก่ได้หนังหนาแล้วก็กรอบมากเนื้อปกติอร่อยตรงหนังแต่ก็มีสีเข้มข้นหน่อยแต่ว่าหนังอร่อยสุด ผมจะชิมหมูบะช่อกับเห็ดดีกว่าโอ้เห็ดดูเห็ดคุณผู้ชมดูเห็ด
เนี่ย
เห็ดนี่เขาเรียกเห็ดขาไก่นะฮะ คุณผู้ชมผมชอบหมูปลาช่อที่นี่อ่ะไม่ได้ละเอียดมากแต่ว่ามีอะไรซุกซ่อนอยู่นี้เต็มไปหมดชุ่มฉ่ำเหมือนหมูแบบหมูที่มีเสน่ห์มาก
เฮ้ย
คุณผู้ชมนี่ผัดต้นหอมแล้วก็กุยช่าย นี่คือการผัดเจ้ากุ้ยช่ายกับต้นหอมแล้วก็มีผัดกับเนื้อที่ทำให้นุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
นานๆเราจะเห็นคนจีนที่ทานเนื้อเนาะส่วนมากเราไปภัตตาคารไหนไม่ค่อยเห็นเนื้อเนาะ
แต่ว่ามากับเราคุณผู้ชมได้ทานเนื้อเยอะแยะแน่ถ้าสั่งทางได้เลยนะครับ
เออ ใช่
นี่คือน้องกระต่ายมีพริกลอยอยู่เต็มหน้าตาเหมือนแกงป่าเลยนะ
ใช่ใช่เหมือนแกงป่าใช่ใช่
เหมือนแกงป่าเลยใช่เหมือนแกงป่า นี่ ในช้อนผมก็จะมีเนื้อเขาแล้วก็มีต้นหอมอยู่หนึ่งต้น เผ็ดร้อนมีพริกหอมควาเจียวฮะแล้วก็มีพริกหยวกแล้วก็ชาด้วยยังมีความมีกลิ่นน้องกระต่ายอยู่เบาๆผัดเผ็ด
คุณกำลังหมายถึงว่าเขาผัด ผัดเผ็ดใบยี่หร่า
อ่ะใช่คล้ายๆรสชาติจะไปทางนั้นยังมีต้นทางของรสชาติยังอยู่ในนี้ครบและอันนี้ต้องมาสั่งแล้วมาทาน ปลาเชี่ยวเหอเสฉวนก็มีเต้าซี่ที่แบบรสชาติเด็ดดวงอยู่เหมือนกันนะฮะนี่คืออยู่ในเต้าซี่ของเสฉวนคุณผู้ชมฮะนี่มาแล้วลองเลย เนื้อปลาสดเด้งหวานเต้าซี่เค็มละมุนเผ็ดเบาๆยังมีใส่พริกเบาๆเสฉวนนะจะมีความโหดตรงนี้คุณผู้ชมนี่คือมื้อค่ำนะครับ
อืม ที่นี่คือที่ไหนเมืองอะไร
ที่นี่คือเมืองตู่เจียงเยี่ยนร้านนี้ชื่อร้านปิ่งหนานเมืองตู้เจียงเยี่ยนครับ
อร่อยเหลือเชื่อ
สุดยอด